ครับผมยินดีทุกท่านเข้า สู่ channel มือใหม่หัดส่องนะครับ อี พี ที่เก้านะครับพาส่องนะครับ วันนี้เราเดินทางมาถึง อี พี ที่เก้าแล้วนะครับในช่วง ปิดเทอมของเราโอ้ปิดเทอมนี้ผมได้ทำ หลาย อี พี มากนะครับ อี พี พาส่อง เพราะว่าเราเรามีรายการเดียวนะฮะ ไม่ได้พาไปไหนเลย นะครับวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับพามา ชมนะครับรูปหล่อ นี่วันนี้มี รูปหล่อมีตะกรุดนะครับมี ไม่เขาเรียกเข่าหรือเปล่าไม่แน่ใจ มีพระพิฆเนศด้วยนะ ส่วนใหญ่แต่ละชิ้นนี่ผม ผมเคยลงไป อ่าน่าจะเกือบทุกชิ้นแล้วแต่ว่าบางชิ้นก็อาจจะยังไม่ได้ลงนะครับ ก็เอามากลับให้เอากลับมาให้พี่ๆน้องๆที่ว่าเข้ามาติดตามใหม่ได้รับชมนะเผื่อบางคนไม่ได้ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าเดี๋ยวผมก็ จะเอากลับมาสลับผลัดเปลี่ยนให้ ดูกันบ่อยๆนะครับ พระพิฆเนศผมคุ้นๆว่าเพิ่งเคยลงไปนะเดี๋ยว มาดูดูกันอีกทีก็ได้นะฮะไม่ ไม่เสียหาย อันนี้นี่เคย เคยได้มาชุดเดียวกันนี่หลาย หลายชิ้นอยู่ครับหมายถึงว่า ในแนวเดียวกัน ชิ้นนี้เปิดไม่แพงนะครับใครชอบก็ หลักพันต้นๆนะฮะชิ้นนี้ ถ้าใครชอบนะฮะ ต่อไปชิ้นที่สองนะฮะ วันนี้เราก็มากันเช้าหน่อยนะฮะ เช้าวัน วันพุธนะครับวันนี้ วันพุธหรือเปล่าผมไม่แน่ใจลืม นะ อันนี้เขาเรียกแพะเขาแกะหรือเปล่าฮะน่าจะเป็นเขานะครับผมก็ดูไม่ค่อยเก่ง ครับเดี๋ยวขึ้นกล้องให้ดูนะครับ พอดีไฟ ไฟมันเข้ากล้องอะ ต่อไปนะครับ ชิ้นที่สามนะฮะ เป็นพระสมเด็จนะครับ สมเด็จผมซื้อเอาแต่ความเก่าอย่างเดียวเลยนะครับ เพราะว่าส่วนตัวแล้วก็ไม่ค่อย <coughs> ไม่ค่อยเป็นเหมือนกัน แป๊บนะกล้องไม่โฟกัส อืม มือผมก็ไม่ค่อยนิ่ง สมเด็จนี่เปิดไม่แพงนะ เพราะว่าซื้อมาไม่ค่อยแพงเหมือนกันนะฮะ เอาแค่พอมีกำไรก็พอนะครับ เนื้อหาแบบนี้นะครับ ใครชอบนะครับ แม่เอาหลักพันต้นๆพอนะสมเด็จ เปิดหลักหมื่นเดี๋ยวไม่มีใครกล้าซื้อนะฮะ <laughs> ชิ้นที่สี่นะฮะ เต่า โดยส่วนตัวเป็นคนชอบเต่านะ อย่างที่เคยบอกไปหลายๆคลิปนะครับดูผิวนะฮะ ห่วงนี้น่าจะตันหรือเปล่านะอันนี้ซื้อมาเดิมๆเลยนะฮะ สภาพ แม่ดูนะฮะ ท้อง สวยตามตำราเลยนะครับก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมและอุดหนุนกันนะครับ ก็ต้องขอบคุณคุณพ่อนะครับ ตัวเซียนนะครับ นี่แบ่งคนดูนะครับ มาทางนี้บ้างก็ได้นะครับ <laughs> หลายคนที่มาจากตั๋วเซียนนะครับ ก็ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมติดตามกันนะครับ <coughs> ชิ้นที่ห้านะครับ ผมไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรอะลืม อันนี้น่าจะอยู่ในชุดที่ว่าไป เหมือนไปเหมามานะครับชิ้นนี้ วันนี้เราก็มาลงกัน เช้าๆเลยนะครับ ในตอนที่ผมอัดเนี่ยผมอัดช่วงตอนเก้าโมง โอ้ไม่โฟกัส ไม่ไม่โฟกัสอีกแล้ว ขอโทษนะครับที่ทำให้ปวดตานะครับพอดี เดี๋ยวรอเก็บเงินแล้วเปลี่ยนเครื่องนะครับ นี่ผมใช้สิบสาม iPhone สิบสามนะครับถ่าย ถ้าเป็นตัว Pro Max นี่จะมีเลนส์มาโครแต่ของผมตัวธรรมดานะครับไม่มี ต้องใช้แว่นขยายซูมไปก่อน โอ้โห อันนี้เบอร์ ใครชอบนะครับผิวแบบนี้ ไม่รู้ว่าพอเห็นกันหรือเปล่า หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาอีกแล้วนะครับ นี่ ดูผิวเขานะ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานี้ก็เป็นอีกอีกพิมพ์หนึ่งนะครับที่ว่าผมซื้อ เก็บ ค่อนข้าง เยอะอยู่นะฮะ ท่านดูคราบนะครับ มีบางท่านบอกว่าผมถ่ายไม่ค่อยซูมนะฮะอันนี้เลย หาแว่นขยายมาพอมีแว่นขยาย มือผมดันไม่นิ่งอีกโอ้โห เอาไว้อุดหนุนผมเยอะๆนะฮะเดี๋ยว ซื้อเครื่องใหม่มาถ่ายให้ทุกท่านชมกัน ต่อไปชิ้นที่เท่าไหร่นะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกชิ้นที่เจ็ดนะฮะเป็น เหรียญนะหล่อหลวงพ่อเพชรนะครับ ผมว่าหลวงพ่อเพชรนี่น่าจะเป็นชิ้นแรกของวันนี้เลยครับถ้า จะขายได้ เก่านะฮะเก่ามาก นี่อันนี้ได้เมื่องานประกวดพระเครื่องที่ ตาคีนะครับ ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรเห็นสวยดีนะฮะก็เลย จัดการซื้อมา ก็หลายท่านอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมผม เปลี่ยนมาลงเช้านะครับพอดีคุณพ่อแนะนำมาว่า ให้มาลงเป็นในช่วงเช้าแทนนะครับ <coughs> ชิ้นต่อไปนะฮะเต่า ผมว่าชิ้นนี้ต้อง ถูกใจใครหลายๆคนอีกแล้วนะฮะถ้าเป็น ชอบ ถ้าแบบนี้ไม่เก่าแล้วแบบไหนเรียกว่าเก่านะฮะ ต่อไปนะสังกัจจายนะฮะ <coughs> ไม่รู้ที่ไหนนะฮะ แต่ผมก็ต้องตีหลวงพ่อเงินนะฮะ สังกัจจายเก่า อันนี้เคยเคยมาลงแล้วนะครับ อันนี้ผมก็ลงขายในเฟซด้วยอีกทางหนึ่งก็ คนมาถามค่อนข้างเยอะนะฮะ เปิดไม่แพงนะชิ้นนี้ ชิ้นนี้เปิดไม่แพงนะครับ อันนี้ผมเปิด ผมเปิดในคลิปเลยเลยก็แล้วกันนะครับ อ่า ผมเปิดไว้สอง อ่า สองพันห้าพอนะครับชิ้นนี้ ใครชอบนะ มา มาต่อรองได้เลยนะฮะ เปิดไม่แพงนะครับ อ่า สังกัจจายนี่ผมเปิด สองพันห้า อ่า อีกแล้วฮะ ไม่โฟกัสอีกแล้ว ข้างในกวงนะฮะ <coughs> แม่ ผมดูแล้วปวดตาแทนเลยนะ พอดีกล้องมันไม่ ไม่ค่อยโฟกัสเลย กล้องไม่โฟกัสเลยนะฮะ ดูงี้ก็ได้นะ นี่อยู่นี่มีตะกรุดให้ดูนะสอง มีตะกรุดมาให้ชมถึงสองชิ้นเลยนะฮะ ตะกรุด นี่รักเก่าๆเลยนะชิ้นนี้ ชิ้นนี้เคย ผมก็เคยเปิดไปในเฟซแล้วเหมือนกันนะชิ้นนี้ มีคนมาถามเยอะมากเหมือนกันนะครับ เปิดไปไม่แพงนะครับ แต่ไม่มีใคร ยังไม่มีใครต่อนะ ต่อมาก็ยังไม่ ราคายังไม่โดนกันนะครับ ไม่ชัดอีกแล้ว ขออนุญาตไม่ใช้กล้องกันแล้วกันนะ ถ้าใครชอบนะครับเปิดไม่แพงนะครับชิ้นนี้ เอาหลักพันต้นๆเลยนะฮะชิ้นนี้ เปิดเหมือนเหมือนเซลล์เลยนะเหมือน เดี๋ยว นะ ผมลองใช้สมาธิให้มันนิ่งๆนิดนึงนะ โอ้โห ไม่ <laughs> ไม่ชัดเลยนะขออภัยในความไม่ชัดและมือสั่นนะฮะ แม่ ชิ้นสุดท้ายของวันนี้นะฮะ อันนี้ดอกเล็กนะฮะดอกเล็ก นี่มือสั่นนะครับตามสเต็ปนะครับ อายุสิบเก้านะครับยังมือสั่นขนาดนี้ ผมคลิปนี้ก็น่าจะลงไม่เกินสิบโมงนะฮะชิ้นไอคลิปนี้ อี พี ที่เก้านะครับพาส่องสำหรับใครที่สนใจนะครับ พระเครื่องนะครับทุกชิ้นของผมนะครับก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หก นะครับ อีกทีนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หก นะครับ หรือจะ แอดไลน์มาพูดคุยนะครับแคปรูปแล้วมาสอบถามกันได้นะครับ เพิ่มเพื่อนจากเบอร์นะครับ เบอร์ที่บอกไปนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หก เดี๋ยวผมก็จะทิ้ง เบอร์นะฮะไว้ข้างล่างแล้วก็ช่วงท้ายคลิปเดี๋ยวผมก็จะขึ้น คิว อาร์ code นะฮะเดี๋ยวจะขึ้นตอนนี้นะครับ ขึ้น คิว อาร์ code ให้เพื่อนๆได้เข้าไปแอดกันนะครับ ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านนะครับที่เข้ามาสนับสนุนกัน คลิปนี้ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับฝากกดติดตามฝากกด ไลค์กด แชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ